ปลื้มใจทั้งช่อง3พระเอกคนนี้ขึ้นแท่นลูกรักกวาดเรตติ้งละครถล่มทลาย เป็นพระเอกช่อง3ที่ตอนนี้งานรุมรัดตัวแบบสุดๆจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพลณวัฒน์ ก่อนหน้านี้เจ้าตัวมีละครเรื่องกรงดอกสร้อยของผู้จัดคนเก่งเมปธิดา โดยละครเรื่องนี้ลาจอไปด้วยเรตติ้งสูงปรี๊ดที่ 4.38 งานนี้ทำผู้ใหญ่ในช่องปลื้มยกใหญ่ทำให้หนุ่มพลขึ้นแท่นเป็นพระเอกเจ้าพ่อเรตติ้งคนใหม่ของช่อง3ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้พลยังมีละครอีก2เรื่องที่กำลังจะเริ่มถ่ายทำคือเรื่องทาตรีคู่กับจีน่ายีน่าและ เรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์คู่กับโบเมลดา อีกไม่นานเกินรอเฟ้นจะได้ชมกันอย่างแน่นอน